เห็ดกอยามนี้ขาสั่นจำหน้า อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่1ธันวาคม2567จ้ะเดือนใหม่แล้วจ้ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าจ้า
ครับผมก็จักสิได้หยังแหน่เนาะ
แม่นจ้ะ
หลักๆมื้อนี้สิมาเก็บผักเมือดครับเพราะว่าเก็บไปเมื่อวานเนาะแม่เพิ่นว่ามาเก็บให้อีกแน่ครับ
แม่นจ้ะ พิกัดกะพิกัดเก่าเนาะ
ครับผมป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
เก็บ
เฮาก็สิเก็บผักเมือดก่อนครับจังสิเลาะหาเห็ดครับเพราะว่าเป็นภารกิจหลักเนาะ
แม่นจ้ะ ไป
ไปครับ
สู่น้ำเฮาสองคนเนาะ
สิได้หน่อยได้หลายปานใดครับเห็ดสิมีบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมไปครับ
ไปกันเลยจ้าโอ้ยใจตรงกัน
นี่ครับลักษณะต้นเพิ่นครับพี่น้อง แม่พอมีโกงลงมาครับ
จ้ะ รสชาติก็สิออก สมๆแน่จ้ะ สมๆมันๆ เก็บเมื่อวานนี้แม่เพิ่นมาให้มาเก็บอีกเนาะ
ครับผม
จัดให้ตามคำขอจ้ะ ภารกิจหลักจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ก็สิแวะเบิ่งเห็ดอยู่ครับเห็ดกอเนาะ
จ้ะ จ้ะ อู้ยามแฮงออกปีละเทื่อเด้อจ้ะนี่
ก็สิเป็นน้ำต้นเหมือนครับกับต้นแสดต้นบ่อซ้ำกันกับผักกระโดนผักขะเม็กนี่แหละเนาะ
แม่นจ้า
อู้งามครับต้นนี้
อุ้ยงามแฮงโอ้ตัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สั่งมาว่าอย่าเอาแบบอ่อนแห้งถ้าอ่อนแห้งก็สิขมจ้ะพี่น้อง
ปาดปาด
ฝาดๆขมๆ เอาไปตำกินกับตำแจ่ว ก็ได้เพิ่นว่าตำแจ่วปลากระเตาจ้ะพี่น้อง แจ่วปลาแห้งบ้านเฮาเนาะพ่อปลาหมีเนาะ
ครับผม เอาสิเข้าภารกิจหลักก่อนครับ
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วไปต้นไม้ครับ ลักษณะต้นเพิ่นครับพี่น้อง กับหม่องเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นก็สิเกิดเป็นหมู่เนาะ
แม่นจ้ะหม้องบ่มีก็บ่มีเด้
หม่องมีก็มีไปเรื่อยๆครับ จะได้
สมชื่อว่าผักหมวด มันดังเอื้อดเอื้อดเอื้อด รสชาติสิออก สมๆแน่จ้ะ แต่ได้ต้น แสดงว่าต้นนี่แซ่บจ้ะพี่น้อง มีหอยเก็บไหม โอ้ย ขอทายอยู่ตัวละพ่อปามิ แซ่บแซ่บกุกนี่ มันที่ละหอยเก็บ โอ้แดดแย่ตา ภารกิจหลักบ่
ภารกิจหลักครับ ว่าเฮ็ดเพิ่นก็ห่างๆครับสิไปแวะเบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้อง
เอาภารกิจหลักก่อนบ่ แต่ละต้นก็สิแซ่บบ่คือกัน ต้นนี้ต้นหนึ่งจ้ะ ฮอยพี่น้องเพิ่นหักแต่ปีกาย สงสัยแสบแฮง นี่ก็แกงหน่อไม้ก็สิเข้าท่าคือกันเด้นี่เนาะ
ได้เบิดแล้วประเภทผัก
หน่อไม้ยามนี้ก็หายากอยู่เด้
บ่ได้ลงไปเบิ่งตัว
แม่นอยู่ น้ำหมอกสิบ่แตกแหนงบ่เนาะ แบบผักขอนแคนจ้ะพี่น้อง ฤดูกาลหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ผักสะเด็ดนี่คือกันจ้ะ ผักขมิกก็คือกัน ผักเกิดเองตามธรรมชาติ
ลักษณะต้นเพิ่นครับ
อู้ ค่ะ คือ
บ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลยค่ะ
นี่ยอดมันบ่ได้บ่นี่
ได้ แต่ว่ายังอยากอ่อนเนาะ
ครับผม
แล้วท่านเอาดอกอะ ยังอ่อนอยู่ เอาจังซี่ เอาใบจังซี่นี่ นี่ เอาใบจังซี่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ ต้นน้อยก็น้อยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ลักษณะที่แนมเบิ่งก็คือแนมเบิ่งยอดเพิ่นจ้ะ <laughs> เอาต้องดูก่อน แต่ว่าผักขะเม็งเฮาบ่คันเห็นโป่งคักเนาะปีนี้เนาะ
ครับผม
อุ้ย งามงาม กกนี่งาม
ต่ำๆ นี่บ่
แม่น เอาต่ำๆ ก่อน พอดีกินทีละนี่
ครับ ลักษณะยอดเพิ่นครับ
นี่จ้ะ
ตัวสูงนี่ก็แม่นเนาะ
แม่นจ้า
ใบมันสิออกขาวๆครับพอดีกินเนาะ
แม่น
คันยังสีม่วงๆแหล่ๆนั่น
ยังอยากอ่อน
ยังอ่อนแน่ครับ
อ่ะถือให้นะ บรรยากาศก็หนาวจ้ะ บ้านพี่น้องหนาวบ่ บ้านแม่ปามีใส่เสื้อแขนยาวสองโตเลยจ้ะขี่รถ
ถ้าบ่ขี่รถพอดีเนาะ
<laughs>
ถ้าขี่รถหนาวแน่ครับพี่น้อง
อู้งามเนาะกกนี้เนาะ
ครับผมซีมผมแซ่บบ่
ซิมหลายกกเลยเด้
บ่
เก็บกกได้ก็ซิม
กกใดก็ซีมบ่
เอ้า
ใบเพิ่นสิพอดีแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีแซ่บแล้วครับ
โอ้สมดีกกนี่ ผู้อยากนี่หาจนว่าเด้อนี่
ถ้าบ่ถึกเราเพิ่นก็บ่มีเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เอาอีกก็อาจจะเป็นสิแก่ถิ่มเมื่อแบ่งพี่แบ่งน้องกินนำมาเบิ่งกกนี่ได้หลายปานใดนี่สวยๆอันนี้เอาถุงมาใส่ยางดีเด้อจ้ะกระตานี่พายมาหาเฮ็ดก่อนเนาะ
ครับผม
ไปทาเด็กๆจ้ะนี่โน่นน่ะ
กกนี้แซ่บแฮง
ตรงนี้
พี่น้องเฮาบักเอาเลยครับ
บักเอาเลย
เพิ่นขึ้นสูงอยู่มั้งพอดีเนาะซ้ำนี้เนาะยอดบ่อ่อนบ่แก่ครับ
แต่ก็สิมีลักษณะให้ฮักได้พอประมีสอออกมาจังซี่เด้หมองเพิ่นกินได้
เป็นขอแล้วเนาะ
แม่นอู้
นี่
ถือใจยาบักคักเลยบาดนี้ นี่
ครับพี่น้อง
อุ้ยงามงามงามสวย หาผักติได้ไวกว่าหาเห็ด
<laughs> แนวมันมีเนาะ
แนวเพิ่นมี
ตามฤดูเพิ่นครับ เห็ดมัดละ5 บาท 5 บาท ส่งร้านข้าวปุ้นสาว
แม่นดีล่ะ กินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ประเภทผักกินได้ทุกอย่างจ้ะ
ผักเหมือดครับ
นึ่งปลาก็สิแซ่บเด้นี่ นึ่งปลาป่นปลาแซ่บเบิด พี่เข้าพี่อะ นี่ โอ้ย สวยๆ จ้า สองต้นเนี่ยนี่ ขอเล่าเพิ่นละบัด เครือมันนกก็มี
คราวเดียวเนาะ ผัก
คราวเดียว ถุง 10 โลเต็มแล้ว
<laughs> เพิ่นครับ เข่งเลยครับถุง
เอามาหลายถุงนี่จ้ะพี่น้อง
<laughs>
เอ้ย
สิได้เก็บบ่เนาะ เห็ดกอมันเนาะ
พู้นน่ะ ใส่ถุงสองเลยจ้ะพี่น้อง ถุงตัวนี้เฮาพกไปหาเห็ดคือกันเนาะ
ครับผม ติดไปประจำนะครับ เทื่อละ 6 ถุง เทื่อละ 8 ถุงเนาะ
<laughs>
มักได้ใส่เทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าถ้าพายกะต่าหลายมันก็พายยากเนาะ
ครับผม
นี่ต้นหนึ่งงามๆ
ครับ ลักษณะต้นเพิ่นครับพี่น้อง
ต้นใดมีลักษณะโกงๆนี่แสดงว่าเกิดดีออกดีแซ่บนำ คันแซ่บก็สิถูกหักทุกปีเด้ โอ้ส้มออบแอบก็มี โอ้ลายตาเลย แดดแย่ บางต้นก็จะได้ขึ้นเอาเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทางเฮานี่บ่ได้ขึ้นดอกหลายเนาะ
ครับผม อันนี้บ่ทันเห็นต้นสูงครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นน้ำกันนะเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้มีหอยหักแสดงว่ากกนี่แซ่บ
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็เก็บละของหยอดบ่ทนสีมเด้อ
แต่ซื้อทุกกกบ่ได้เด้เนาะ
แม่น
อิ่มพอดี เอ้า มา เป็นไรเป็นไรฮะ นี่ งามคือเก่า
ครับผมผลงานผักของเฮาเนาะแม่ป้าหมี ก่อนสิไปแวะเบิ่งเห็ดครับ
ไปแวะเบิ่งเห็ดจะข่าวเนาะ
ครับผม
แต่ถ้ามีมื้อนี้เฮาก็สิได้ไปร่วมงานจ้ะพี่น้องงานขาวดำในบ้านเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นส่งสการมื้อนี้จ้ะ
เอาหอดปลาเห็ดก่อเนาะ
จ้า
เหล้าใหญ่ครับพี่น้องคันเหล้านี่บ่มีก็คือบ่ได้แล้วครับ
มีอยู่อ้าย
อ๋อ
นี่เสละมีด
มีดอยู่พี่แล้วล่ะ
มามีดมาก่อน มาหอดปลาเห็ดกอกะ9 โมงกว่าเนาะ
ครับผม
จ้ะ
เฮาก็สิบ่ได้เข้าทุกห่มเนาะ เขาเลือกเขาเป็นโซนครับพี่น้อง
โซนที่ซุ่มเนาะ
ครับผมโซนที่มีความซุ่มนะครับ อู้ยังจนหวาครับพี่น้อง <laughs> จังเห็นครับ
เห็ดกอยามนี้ขาสั่นสำหน้า พ่อปามีตาดีแฮะ
อ๋อ เพิ่นก็ออกหม่องเพิ่นเคยออกนั่นล่ะ
เพราะว่าพ่อปามีเห็นสอง แม่ปามีเห็นดอกหนึ่ง เด้อ เห็นกันเลยเด้อ <laughs> ยังเอาะๆ อยู่จ้า
พออีกบ่
จ้า พอแล้ว
นี่เป็น
เดี๋ยวดู
โอ้
บ่ได้แกงก็ได้ตำป่นกับลวกผักก็โอเคเด้เนาะ
ครับผม
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
มา มา
พอแล้วบ่
พอแล้ว ยังมีได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ หลังแตกเนาะ
อุ๊ย ดอกนี่
นี่ละใส่ป่น ใส่ป่น <laughs> ใส่ป่นติละนี่ นั่น ได้อยู่ จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาเตี้ย เห็ดน้ำหมอก
ขาเตี้ยจนบ่อยากโผล่จากใบตองเนาะ
แม่นจ้ะ อ้าว ป่นได้อยู่จ้ะ แข็งดีอยู่
มีบ่ทาง
บ่
พี่ ทางพี่ นั่นครับพี่น้อง
โอ้ย นี่ละ ใส่เข้ามา ใส่เอาไปป่นนี่ อุ้ย แข็งจืดจ้ะ
ครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
สวยแฮงแล้วครับ เพราะว่าเฮามีธุระสิไปอยู่ครับพี่น้อง
จ้าพี่น้อง เบิ่งผลงานโดยรวมจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นแนวที่เฮาตามหานี่แหละครับ
ผักเนาะ
ครับผม
ได้หลายอยู่จ้ะ
ผักป่าตามฤดูกาลครับ เห็ดก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้ป่นได้แกงหย่อนอยู่เนาะ
จ้ะ ได้แกงหย่อนอยู่จ้ะพี่น้อง ก็มีดอกน้อยดอกบานเนาะ
ครับผม ก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับ
เก็บจริงทุกดอกจ้า
ครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าเนาะ
จ้ะ
เก็บผักเมือดครับพี่น้อง แล้วก็มาเลาะเบิ่งเห็ดกอครับ ก็ได้แกงหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกบ่หลายปานใดครับ
ผักเมือดนี่ออกหลายจ้ะพี่น้อง
<laughs> กำลังครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เก็บเมื่อมื้อวาน ยายว่าให้มาเก็บอีกเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเห็ดเมือด ผักเมือดจ้า พ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ 1 ธันวาคม 2567 จ้า พิกัดที่เฮามากะบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า